สวัสดีค่ะคุณทัศน์ค่ะ
สวัสดีค่ะครูแตงค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เด็กจะมาพบกับคุณครูแตงและครูทักนะคะ ในรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ว่าจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรนะคะวันนี้ครูแตงกับครูทักนะคะ
ค่ะ
มีกิจกรรม BBL นะคะ เพื่อช่วยพัฒนาการทำงานของสมองซีกซ้ายและซีกขวานะคะมาให้เด็กๆทำซึ่งกิจกรรมนี้ผู้ปกครองสามารถทำร่วมกับเด็กๆได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะผู้ปกครองสามารถทำไปพร้อมเด็กๆและคุณครูได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาสมมติกันนะคะ เด็กแบมือหนึ่งข้างนะคะ สมมติว่าอันนี้เป็นพี่กระดาษนะคะ กำมือ อันนี้คือพี่ซาลาเปานะคะ เราจะมาดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกับพี่กระดาษกับพี่ซาลาเปานะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆเอาพี่ซาลาเปาวางไว้บนพี่กระดาษ อีกครั้งนะคะ เอาพี่ซาลาเปาวางไว้บนพี่กระดาษ ต่อไปเอาพี่ซาลาเปาไว้ที่แก้ม พี่กระดาษไว้บนศีรษะนะคะ สลับค่ะ พี่ซาลาเปาไว้บนศีรษะ พี่กระดาษไว้ที่แก้ม พี่ซาลาเปาไว้ที่แก้ม พี่กระดาษไว้บนศีรษะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆสามารถทำสลับไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็จะช่วยการทำงานของระบบประสาทและสมองนะคะ พัฒนาการทำงานของระบบซีกซ้ายและซีกขวานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วครั้งต่อๆไปครูพัฒน์กับครูแตงก็จะมีคลิปวิดีโอแบบนี้มาฝากเด็กๆอีกนะคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรคะครูทัศน์
หน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ
ขยับกาย
ขยับกายสบายชีวีค่ะ
สบายชีวีใช่ค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ย่อยนะคะ
ข้อปฏิบัติในการพักผ่อนและการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะ ในการออกกำลังกายและการพักผ่อนเนี่ยเด็กๆจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า
เดี๋ยวอันดับแรกนะคะเด็กๆจำสังเกตไหมคะว่าเวลาก่อนที่คุณครูจะพาเด็กออกไปสนาม
ใช
เราจะต้องมีการอะไรก่อนคะครูทัศน์
่ อบอุ่นร่างกาย
อบอุ่นร่างกายนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างง่ายๆและเบาๆเนาะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีการสูบฉีดของเลือดก่อนที่จะไปออกกำลังกายจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า อย่างเช่นการ หมุนหัวไหล่
หมุนหัวไหล่
นะคะแบบนี้
นี่นะคะ
อ่า อันนี้ก็คือเป็นการอบอุ่นร่างกายนะคะแล้วก็การสะบัด
อุ่นร่างกาย ที่ การสะบัดมือใช่ไหม
ข้อมือ อันนี้ก็คือ
นี่ก็ การอบอุ่นร่างกายใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วเราก็ยังสามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้อีกใช่ไหมคะก่อนที่จะไปออกกำลังกายเอ๊ะคุณทัศน์คะแล้วก่อนออกกำลังกายเนี่ยถ้าเด็กๆอยากดื่มน้ำมากเลยเด็กๆสามารถดื่มน้ำไปก่อนออกกำลังกายได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะถ้าจะทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดอาการจุกได้นะคะเพราะว่าดื่มน้ำไปเยอะ
ใช่ ใช่แล้วเด็กๆเวลาเด็กๆไปวิ่งก็จะจุกท้องวิ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว
แล้วก็
ถ้าเกิดสมมติว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วอยากดื่มน้ำดื่มเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้เหมือนกันค่ะเพราะจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการจุกได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เราต้องค่อยๆจิบน้ำไปค่ะ
ใช่ค่ะเด็กๆก็ต้องค่อยๆจิบน้ำนะคะไม่สามารถกระดกดื่มทันทีได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ข้อปฏิบัติของเด็กๆในการพักผ่อน
ค่ะ
สมมติว่าเด็กๆจะนอนกลางวันเนี่ยบรรยากาศจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศต้องเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบนะคะ
ผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ผ่อนคลายแล้วก็แต่ที่สูงของเราเนี่ยก็จะเปิดเพลงบรรเลงให้เด็กฟังนะคะ
เพลงบรรเลงเพื่อให้เด็กนอนหลับอย่างพักผ่อนอย่างเต็มที่เนาะตื่นมาจะได้สดชื่นนะคะ
ใช่ค่ะ สดชื่น
ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปก็จะเป็นข้อปฏิบัติในการออกกำลังกายและการพักผ่อนนะคะ
ออกกำลังกายและการพักผ่อน
ซึ่ง ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะมีข้อปฏิบัติที่แตกต่างไปจากคุณครูในการนอนกลางวันของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ก็ผู้ปกครองสามารถมาแบ่งปันเรื่องราวนะคะ การช่วยให้เด็กๆนอนพักผ่อนอย่างมีความสุขให้คุณครู ได้อ่านในไลน์กลุ่มได้นะคะ และลำดับต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับครูแพรวันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 นี้ครูแพรก็มีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆนะคะ มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูวิธีการจับสีกันก่อนค่ะ หยิบสีขึ้นมาค่ะ คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี อีกหนึ่งรอบค่ะ คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี ต่อไปนะคะ มาดูใบงานกิจกรรมกันค่ะ ว้าว ใบงาน ระบายสีภาพการออกกำลังกายให้สวยงาม เห็นเด็กๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆกำลัง อาแขนออกกำลังกายกันอยู่นะคะกำลังจับมือกันอยู่เป็นวงกลม เด็กๆก็ระบายสีอย่าออกนอกเส้นนะคะ มาดูใบงานที่สำเร็จกันเลยค่ะ เด็กๆดูใบงานที่สำเร็จนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆกำลังออกกำลังกายจับมือกันเป็นวงกลม เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถถ่ายเป็นรูปหรือคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูดาว ครูแพรว ครูหนู และครูบีค่ะ ถ่ายส่งมาใน ช่องทางไลน์นะคะ ค่ะ ก่อนจะ จากกันนะคะ ในคลิปนี้ก็ ครูแพรมี 3 โค้ดลับนะคะ ในการ ป้องกันเชื้อไวรัสโควิดค่ะ ทำพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือค่ะ แค่นี้นะคะ เด็กๆและผู้ปกครองก็สามารถปลอดภัยจากโรคไวรัสโควิดได้แล้วค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ครูแพรวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย